ระบบหมอในประเทศ Germany มันแตกต่างกันกับเมืองไทยจั่งใดเนาะ คลิปนี้ Pie Nuan ก็มาเว้าสู่ฟังเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เอา มื้อนี้ Pie Nuan มาเว้าสู่ฟังเรื่องระบบหมอในประเทศ Germany เนาะ เป็นจั่งซี้เด้ แตกต่างกันกับบ้านเฮาอยู่ ระบบบ้านเพิ่นมันก็สิเป็นแบบ จะบอกว่าอะไร เป็นคือจั่งเป็นตาข่ายจั่งซี้นะ เหมือนตาข่าย เขาก็จะมีหมอบ้าน หมอบ้านคือหมอคนกลาง หมอคนกลางนี่สิเป็นคนทำหน้าที่ส่งคนไข้ไปรักษาตามอาการ ตามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่อไปจั่งซี้ มันสิแตกออกเป็นแขนงแขนงเด้ หรือว่าส่งตัวไปบำบัดรักษาสุขภาพ อันนี้ก็แล้วแต่อาการของคนไข้เนาะ เพิ่นเป็นหยังมา ผ่าตัดก็จะมีการไปให้คนไข้ไปพักฟื้น มีสถานที่บำบัดรักษาสุขภาพ เพื่อให้คนไข้ได้ไปพักฟื้น อันระบบหมอบ้านเพิ่นน่ะดีอยู่ เพราะว่ามันสิว่าจั่งใดล่ะ คือจั่งเขาเจ้าแบบติดตามอาการคนไข้จั่งซี้แหม มันก็ดีไปจั่งหนึ่งเนาะ บัดทีนี้หมอคนกลางนี่ คือจั่งพ่อบ้านไปอยู่ตอนนี้แหละ พ่อบ้านลาวออกมาจากโรงพยาบาลแม่นบ่ มื้อคืนนี่ เอา ลืมบอกตวละ ว่าลาว Pie Nuan คิดว่าแม่นลาว เห็นลาวปวดแล้วลาวโจมแต่ข้างขวาจั่งซี้นะ โอ้ย ปวด ปวด ปวดนะ ว่าแม่นไส้ติ่ง ว่าแม่นลาวเป็นไส้ ว่าแม่นไส้ติ่งลาวบ่ดีซั่นเด้ บัดใดแท้บ่แม่น หมอบอก หมอตรวจเจอว่าเป็นอะไรนะ นิ่วในไต นิ่วในไต บัดนี้เมื่อคืนกลับมาลาวก็นอนได้ดีๆ อยู่ กลับมานอนได้ดีๆ อยู่ บัดทีนี้ก็มื้อเช้าก็เอาอีกแล้ว ปวดอีกแล้ว บัดนี้โจมอยู่หั่นล่ะ ถ่าหมอเด้บัดนี้ ถ่าหมอหยัง รอหมอคนกลาง สิไปหาเพิ่นเลยก็บ่ได้เด้ บ่ได้ โทรไป หมอบอกว่าถ้าเพิ่นว่างแล้วเพิ่นสิโทรเอิ้นเอาจั่งซี้นะ เป็นจั่งซั้นล่ะ สิไปเลยจั่งซี้ บ่ได้เข้าเด้ ต้องโทรบอกก่อน บัดทีนี้ เอาล่ะ ลาวก็เลยได้กินยา ยาที่ได้มาจากโรงพยาบาลล่ะ ได้มาก็บ่กี่เม็ดดอก โรงพยาบาลสิบ่ให้ยาหลาย ให้แค่เฉพาะหน้ามากินก่อน แล้วก็คนไข้นี่ต้องไปหาหมอบ้าน คือหมอคนกลาง ถ้ามาจากโรงพยาบาลแล้วนะ ต้องไปติดต่อหมอคนกลาง แล้วก็สิได้รับยาจากหมอคนกลางต่อ แล้วหมอคนกลางนี่ก็ ตรวจเช็คอาการคนไข้ตามที่หมอโรงพยาบาลเขียนมาเนาะ ว่าเป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยัง บัดนี้หมอคนกลางนี่จะทำการส่งตัวคนไข้ไปรักษาตามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ต่อไป ที่คนไข้เป็นเกี่ยวกับหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิส่งต่อไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ บัดทีนี้ แต่ว่าหมอคนกลางนี่จั่งใดก็ดี เขาเป็นคนที่รับเรื่องทุกอย่างของคนไข้ รับเรื่อง แม่นว่าไปหาหมออันน่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นมา ก็ต้องมาหาหมอคนกลางอีกคือเก่า บัดนี้หมอ เพราะว่าหมอคนกลางนี่จะเป็นคนจัดการทุกอย่าง แบบแยกแขนงแตกแขนงออกจั่งซี้นะ ทุกอย่างนั่นล่ะ บัดนี้พ่อบ้านก็เลย ตอนนี้ก็ไปหาหมอคนกลางอยู่ เพิ่นโทรมาเอาแล้ว หมอก็จะเขียนใบให้ไปรับยาต่อ บัดนี้ลาวก็สิมียากิน แล้วก็เว้าเรื่องหมอ หมอที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เฮาก็ต้องไปหาอีกต่างหากเด้ ไปหาอีกต่างหาก คือของพ่อบ้านลาวเป็นไตแม่นบ่ ไตบัดนี้ก็คือหมอด้านใน หมอด้านใน หมออวัยวะทางใน ว่าจั่งซี้ซะ ก็มีต่างหากเด้ หมอผู้เชี่ยวชาญแบบนั้นต่างหาก อันนั้นคือต้องไปหาเอง ไปหาเอง คือว่าตามปกติแล้วก็ได้รับใบจากหมอบ้านเนาะ หมอคนกลางนี่ รับใบมา เป็นใบส่งตัวว่าให้ไปตรวจอะไร อิหยังจั่งซี้นะ บัดนี้เฮาก็ต้องนำใบจากหมอคนกลางนี่ไปยื่นต่อหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เอาล่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิทำการตรวจ นั่นล่ะ มันก็สิสัมพันธ์กันอยู่จั่งซี้ล่ะ อันนี้คือระบบหมอประเทศเยอรมันเนาะ อันที่ Pie Nuan บอกว่า ก็หัวก็เว้าคือว่าล่ะ อันที่ว่า โอ้ย หัวก็เว้าว่า เว้าเรื่องอัน ถ้าปวดเจ็บป่วยกะทันหันนั่น อยากเข้าหาหมอด่วน อย่าไปเอง ที่ Pie Nuan บอกเห็นบ่ อันมื้อก่อนนี่เนาะ เมื่อวานนี่ก็เลยได้โทรเอิ้นอัน เอาหมอให้อันพ่อบ้านด่วนอีหลี นั่นเห็นบ่ อันคนเฮาเนาะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมันบอกกันบ่ได้ เห็นบ่ อะล่ะ บัดทีนี้อันนั่นล่ะ Pie Nuan ก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าระบบหมอบ้านเพิ่นนี่เป็นจั่งใด อัน แบบใดเนาะ คนที่มาอยู่นี่แล้วก็ฮู้จักหั้นล่ะ แต่ว่าคนอาจจะทางบ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็สิมีความสนใจจั่งซี้นะ ก็เป็นความรู้ไปอีกอย่างหนึ่งว่า โอ้ ประเทศเยอรมันเขาเฮ็ดจั่งซี้ตั๊วนี่เนาะ หั้นล่ะ มันต่างกันกับบ้านเฮาหั้นนะ ก็เลย Pie Nuan ก็เลยเว้าสู่ฟัง จ้า อ่ะ ว่าจั่งใดก็มาคุยกันใหม่ ความรู้เล็กน้อยเนาะ เอามาฝากกัน ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ มากดไลก์ก็ดี กดแชร์ก็ดี ขอบคุณค่ะ